สวัสดีครับ meen_buri ครับ เมื่อวานมีเพื่อนส่งเพลงมาให้ทำ คือ มีครูท่านหนึ่งแต่งเพลง เพราะเลยทีเดียวนะครับ เป็นเพลงเกี่ยวกับโควิด เป็นเพลงให้กำลังใจอะไรพวกเนี้ย แต่ว่าท่านไม่ทราบดนตรีไม่รู้ดนตรีเลย ทีนี้เราจะทำยังไงให้ เพลงที่ท่านร้องมาเนี่ยให้มันเป็นเพลงที่สมบูรณ์แบบ เดี๋ยวลองดูครับว่าทำได้ไหม ขั้นตอนการทำงานนะครับ ส่งเพลงมาแล้วกันนะ อันนี้อาจารย์คือมีเนื้อเพลงมาแต่ไม่มีคอร์ดไม่มีอะไรเลย แล้วก็ส่งเป็นเสียงร้องเปล่าๆมานะฮะ
สงครามยุคใหม่ ระบาดไปทั่วโลกา
มาเพียวๆเลย
ไวรัสโคโรนา
แต่ว่าอาจารย์ร้องตรงคีย์นะครับก็ผมก็อัดกับไมค์
ฆ่าชีวิตเป็น เบื่อ
ปึ๊บอัดไมค์ไป
ล้มตายเป็นพัน
คือจริงๆมันควรดาวน์โหลดได้ แต่ทำไมผมดาวน์โหลดแล้วมันเป็นเวฟ ACC ละมั้งน่าจะเป็นนามสกุลของการอัด wave ของ Android อะไรพวกเนี้ย
พยาบาล
อันนี้คือ wave ที่อัดไปแล้วฮะ
แนวหลังสร้างกำแพงกั้น
อัดไปแล้ว
เสริมกำลังใจ
ขั้นต่อไปคือผมใส่กลองเข้าไป
นับจากนี้ไป เมืองไทยจะไม่
โดยการใช้คีย์บอร์ด
เหมือนเดิ ม ไวรัสเธอ
แต่ว่า มันจะไม่ตรงแน่นอน เดี๋ยวเราจะมาจัด wave ให้ตรงนะครับ โอเคครับ ผมได้จังหวะประมาณที่ 62 beat ต่อนาทีนะครับ ก็คือเร็วกว่าวินาทีนิดนึง ทีนี้ผมใช้ Flex Time ด้วย Monophonic ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาจูนทีหลัง เดี๋ยวค่อยหาคีย์ อันนี้หาจังหวะเอาให้ตรง ลองดูนะครับ กลองอยู่นี่
สงครามยุคใหม่ ระบาดไปทั่วโลกา ไวรัสโคโรนา ฆ่าชีวิตเป็นเบื่อ ล้มตายเป็นพัน
ตรงนี้ยังไม่ edit ยังไม่ตรง
ล้านคน
เดี๋ยวลองดูนะครับ
ติดเชื้อ
ก็ ด้วย เพลงเนี่ยน่าจะเป็นลูกทุ่ง แล้วก็น่าจะเป็นtime signature เป็น 4-4 แล้วก็หาคำหนัก คำที่ควรจะตกจังหวะ จัดให้ตรงก่อน คำไหนไม่ตกจังหวะ เดี๋ยวก็มาจัดว่าควรจะรวบคำยังไงนะฮะ โอเคนะครับ ลองฟังดู
กำแพงกั้น เสริมกำลังใจ
ทีนี้เราจะรู้ว่าคำว่าใจเนี่ยตกจังหวะนะครับ แต่ทีนี้เพลงลูกทุ่งเนี่ย เป็นเพลงที่ไม่ได้ร้องตรง คือตรงจังหวะเป๊ะๆจะไม่เพราะนะฮะ จะมีการเอื้อน มีการ เว้นคำช่วงคำสเปซคำนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง เหมือนว่า คำว่าพยาบาลเนี่ย
และพย บาล
ใช่ไหมทั้งหมอและพยาบาลเนี่ยไม่เพาะเลยจะต้องมีการกล้ำมีการควบนะฮะ
หมอและ พยาบาล
อ่ะฮะ
แนวหลังสร้างกำแพงกั้น เสริมกำลังใจ นับจากนี้ไป
อันนี้ยังไม่ได้ edit นะครับก็คือทีนี้เราจบแล้วหนึ่งท่อนหนึ่ง phrasing นะฮะ ครับลองฟังไปทำไปนะฮะ ก็จริงๆชอบนะท้าทายดีนะครับ
กัน เสริมกำลังใจ
ใจ
นับจากนี้ไป
คำว่าไปจะต้องลงจังหวะผมจะขยับคำว่าใจก่อนนะครับ
นับจากนี้ไป
ดีขึ้น
เมื่อ
ทีนี้เราจะมานับจากเอาแบบไหนดี
นับจากนี้ไป
พอได้แต่ว่าน่าจะตรงกว่านี้อีกนิดเพราะเมื่อเราทำดนตรีแล้วนะครับดนตรีเมื่อมา ดนตรีมาตรงเนี่ยแล้ว การที่ร้องเหลื่อมมากๆเนี่ยมันจะมีความขัดแย้งในจังหวะ timing นะฮะ อ่ะลองดู นับจากนี้ไป เมืองไทยจะไม่เหมือนเดิม ไวรัสเหิมเกริมประมาณนี้ละกัน ผมได้คอร์ดละคอร์ดยากไปไม่รู้จะเละป่ะเดี๋ยวลองใส่ดูฮะขั้นต่อไปคือ ใส่คอร์ด ไปก่อนนะครับซึ่งเสียงร้องจะไม่ตรงคีย์ ต้องใจแข็งมากๆขั้นต่อไปครับอัดกีตาร์ คอร์ดอยู่นี่ ครับผม เดี๋ยวเปิด track กีตาร์แล้วก็เราใช้ไมค์ Shure Beta 58 Beta A นะครับเจาะเข้า Fender Blues Junior นะครับ โอเคหลังจากใช้Flex Monophonic นะครับ ไปแล้วจัดจังหวะไปแล้วเราใช้ Flex Pitch ต่อลองฟังดูใส่คอร์ดไปแล้วนะฮะ ดูซิ
สงครามยุคใหม่ ระบาดไปทั่วโลกา ไวรัสโคโรนา
อันนี้ยัง ก็เดี๋ยวลองทำต่อไปเรื่อยๆให้มันลงคอร์ดนะฮะที่เราวางเอาไว้ครับ โอเคครับหลังจากใส่คอร์ดไปนะฮะก็ ผมจูน ตาม คอร์ดที่ตั้งไว้นะฮะ
สงครามยุคใหม่ ระบาดไปทั่วโลกา
ซึ่ง
ไวรัสโคโรนา
เสียงมันจะแตกๆ เสียงมันจะมีพลาดเพราะว่า คุณภาพของเสียงมันไม่ได้เพราะแล้วก็เราจูนไป ยิ่งเราจูนห่างจาก pitch เดิมมามากเท่าไหร่นะครับ เสียงมันจะพร่าหรือมันจะจับ pitch ไม่ได้เยอะขึ้นนะฮะ ตอนนี้สิ่งที่ผมจะทำคือผมจะใส่เอฟเฟกต์และทำ EQ และทำให้คุณภาพเสียง ร้อง ดีขึ้นเพื่อจะได้ ทำงานง่ายขึ้นนะฮะ โอเค
เมื่อเชื้อลุกลามลงทัน
ใส่เอฟเฟกต์ก่อน
หยุดเชื้อเพื่อชาติ
มาแล้วกับข้าวครับกับข้าวนะครับ
ทั่วทุกพื้นที่
โอ้ดีขึ้นเลยทันที
จะได้ปลอดภัยทั่วกัน
รู้สึกไหม
ใจแนวหน้า ทั้งหมอและพยาบาล
เรา EQ หน่อย
แนวหลังสร้างกำแพงกัน เสริมกำลังใจ
โอเค
นับจากนี้ไป เมืองไทยจะไม่เหมือนเดิม
โอเคครับ ตอนนี้มันมีเสียงพล่าอยู่เพราะว่า pitch มันจับไม่ได้ นับจากนี้ไปลองฟังนะฮะ
นับจากนี้ไป
ไปเนี่ยมันเพี้ยนมากแล้วมัน ไปคือตรงนี้ ทีนี้เราไปเลือก ดินสอ Pencil Tool นะครับ เขียนแม่งเลยนะฮะ ดูซิ มันจะเป็นโน้ตตัวอะไร นับจากนี้ไป
นับจากนี้ไป
น่า ศูนย์ตรงเป๊ะ โอเค เราจะได้
นับจากนี้ไป เมืองไทยจะไม่เหมือนเดิม
ประมาณนี้นะครับ พักแป๊บ มึน เนื่องจากอันเนี้ยไม่ใช่เสียงที่จะเอาไปร้องจริงๆนะครับ เดี๋ยวเขาจะไปอัดร้องอีกที ผมก็ทำไกด์แหละ ทำร้องไกด์ให้มัน ฟังง่ายที่สุด การลูกเอื้อน การมีลูกเอื้อน หรือเรื่องคำเรื่องควบกล้ำเงี้ย ก็ ทำให้มัน นำไปร้องจริงได้ เป็นการดีไซน์ร้องนะครับ ก็ต้องใช้ทักษะเยอะมากเลย ทั้งทักษะ คอร์ด การออกเสียงร้องเพลง และก็สไตล์เพลงลูกทุ่ง ซึ่งไม่ถนัดเลย ไม่ถนัดเลยจริงๆ เดี๋ยวทำ intro ด้วย เดี๋ยวโซโล่ทำเป็ดด้วย รอแป๊บหนึ่ง โอเคอัดโซโล่เสร็จแล้วล่ะครับ ใช้ cornet นะครับ แล้วก็เมาส์ Besson อะไรนี่แหละ Besson มันจะให้ความ mellow แบบ flugelhorn นะครับ ทีนี้เรามาดูว่า ท่อนโซโล่เป็นยังไง ทีนี้ท่อนโซโล่ครับผมใช้ Word 2 มาโซโล่นะครับ ตอนนี้ยังไม่จูนไม่ทำอะไรเลย ใส่เอฟเฟกต์
นับจากนี้ไป
มันมีปริ้นๆอยู่แหละ เพราะว่า <laughs> มันสูง ไม่ได้เป่านาน ทีนี้ผมจะจูนมัน ผมจะมี Ghost Note จะมีอะไรพวกนี้มี Bend Pitch Bend อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวลอง edit ดู โอเคครับ หลังจาก edit ไปแล้ว edit ไปเยอะเหมือนกัน ลองฟังดู โอเคครับ ทำจนดึกดื่นเลยนะฮะ เมื่อกี้อัดเบสไปแล้ว แล้วก็ จัดจังหวะด้วย monophonic ใน Flex นะครับ ต่อไปผมจะจัดกีตาร์แจ๊บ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 กีตาร์ไฟฟ้า เห็นไหมฮะ มันไม่ตรงใช่ไหม
สงครามยุคใหม่
แน่แบบจังหวะที่ห้องที่ 4 จังหวะที่ 2 อันนี้มันมาเร็วไปนิดนึง ผมเลือกใช้ Flex Time Polyphonic นะครับ เดี๋ยวจัดให้ดูนะครับ อันนี้คือกลองครับ ผมเขียนกลองไว้ จริงๆ 2 track
สงครามยุคใหม่
ทีเนี้ย ผมจะ Copy วางคือเราทำ track เพิ่มไว้ก่อนนะฮะ ก็คือ เนี่ยแยกไปเลย Cymbal Ride Hi Hat Tom High Tom Low Tom Snare และ Kick แล้วเราก็ pan ไปนะครับ เสร็จแล้วเอาอันนี้ไปวางก๊อปวาง อันไหนที่ไม่ใช่ อันนี้แบบ track นี้เป็น kick สิ่งอื่นที่ไม่ใช่ผมก็ลบออก นะฮะ ให้เหลือแต่ kick ซึ่ง อันอื่นก็ทำไปแล้ว อันนี้ก็เหลือแต่ snare มีทอมแลบมา 1 เม็ด เราก็ลบไป เป็นการสร้าง pattern ง่ายๆนะครับ ที่เดี๋ยวเราก็ลากไปแบบนี้ให้มันเต็มเพลงนะ แล้วก็ เมื่อ pattern เปลี่ยนเราค่อยมาสร้างใหม่นะครับ แบ่งท่อนไป โอเค กลองวางเสร็จเรียบร้อยครับ สีเขียวนี่คือกลองทั้งหมดนะฮะ จบทื่อๆเลย เดี๋ยวเรา stack create stack ปุ๊บ 5-6 track รวมเป็น track เดียว เดี๋ยวเราขยายดูได้นะ อันนี้นะครับ อยู่ใน sub 1นะฮะ เดี๋ยวค่อย rename ถ้าอยาก rename
ใจ รวมพลังยิ่งใหญ่
อันนี้คือทำเป็ดสีมะนาวมะนาวเนี่ย
พลิกฝันความสุขกลับคืน
นี่จบเรียบร้อย จบแบบโง่ๆเลย เรียกว่ากำปั้นทุบดิน ตุกตุกนี่ก็เขาเรียกว่าจบ pattern เลย หมด pattern ไม่ต้องคิดลูกจบไม่ต้องอะไรมาก เอาละครับ ส่งเพลงไปเรียบร้อยมาจุกไงไว้วันนี้ ส่งเพลงไปเรียบร้อย มี MP3 มี Wave แล้วก็ backing track แล้วก็ backing track ของ MP3 ก็มีเอาไว้ฝึกซ้อมแล้วก็โยนไฟล์กันได้ง่ายๆนะครับ ก็จะส่งไฟล์เป็น Wave กับ MP3 Wave เอาไว้เปิด MP3 เอาไว้ส่งผ่าน LINE ส่งอีเมลนะครับง่ายๆ ทีนี้ปัญหามาแล้ว เพื่อนโทรมาบอกว่า เฮ้ย ขอโน้ตด้วย เอาละครับ ขอโน้ตด้วยเนี่ย ปัญหาเกิดแล้ว เขาเรียกว่าเวรกรรมตามทัน ทำอะไรลงไปไว้บ้างเนี่ยจำแทบไม่ได้เลยนะฮะ ก็นั่งแกะกัน
หยุดเชื้อเพื่อชาติ
อะไรเงี้ย นี่คือโน้ตทำเป็ดมาก่อน โอเค แล้วก็ต่อไปเป็นคำร้องนะครับ ซึ่งผมใช้โปรแกรม Sibelius นะฮะ เราก็จะใส่ lyric ลงไป ด้วยการ Command L นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปทีละคำ คำไหนที่ติดกันก็เราก็ขีดตรงกลางอ่ะ จะเป็นคำเชื่อมคำนะครับ อันนี้สงคราม สงครามมันควรจะติดกันใช่ไหม แล้วก็มีขีดตรงกลาง คราม นี่สงครามยุคใหม่นะครับ ประโยคแรก คำไหนที่ไม่ติดแล้วก็ space bar ไปมันก็จะเห็นไหมฮะ สงคราม คราม สงอยู่ที่ตัวฟา ครามอยู่ที่ตัวเร ยุคใหม่ ฟาซอนนะฮะ ก็เดี๋ยวแกะไปโชคดีที่ยังไม่ขยำโน้ต ยังไม่ได้ขยำอันนี้ไป เขาเรียกว่ากระดาษทดนะ เนี่ยวัคซีนหัวใจ โอ้โห วาง เขาเรียกว่าอะไรวางกับดักวางค่ายกลตัวเองไว้เยอะเลยทีเดียวอ่ะไม่เป็นไร ยังในมีโน้ตไกด์อยู่แล้วก็ มันจะมีโน้ตแมงแมงอันนี้คีย์ B flat นะครับซึ่ง ตรงนี้มีตัว มี natural นะครับซึ่ง B flat ต้องเป็น E flat ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวโน้ตเสร็จเดี๋ยวมาว่ากัน โอเคครับ มึนแป๊บ <laughs> หวังว่าน่าจะจบปิดจ็อบแล้วล่ะ จากที่ผมได้ การบ้านมานะครับ ให้ทำเพลงนี้มีคุณครูเขียนเนื้อเพลงมาให้นะฮะแล้วก็ส่งคลิปเสียงมา
สงครามยุคใหม่
แบบนี้
ระบาดไปทั่วโลกา ไวรัสโคโรนา ฆ่าชีวิตเป็นเบื่อ
โอเคไม่มีคอร์ดมีทำนองแล้วก็มีเนื้อเพลงนะครับผมก็เอากลับมาทำ ด้วยคอมพิวเตอร์แล้วก็ทำโน้ตเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ดูโน้ตหน่อย ครับ meen_buri ครับผมตัดวิดีโอตัวเองอยู่ ก็เพลงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วส่งงานเรียบร้อยแล้วก็ ทีนี้ผมคิดว่าผมยังไม่ควรเผยแพร่แต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยคงเผยแพร่ได้นะครับเดี๋ยวถ้า เพลงเต็มจริงๆที่อาจารย์เขาน่าจะให้เด็กร้องนะครับหรือว่าอาจารย์ร้องเองไม่รู้ก็ ให้ต้นฉบับปล่อยก่อนแล้วกันอันนี้เอาเบื้องหลังให้ดูนะฮะว่าเพลงเป็นยังไงนะครับผม